สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็วันนี้นะคะเราได้ลุย ภาคสนามจริงนะคะ กับวันนี้เราได้มา ตามเก็บ คลิปแล้วก็เก็บภาพกันนะคะ ที่ไร่อ้อยอำเภอ สามชัยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ วันนี้เราพอจะมีเวลาที่จะได้มา เยี่ยมเยียนลูกค้าเรานะคะ ก็ ต้องได้ขอเก็บภาพแล้วก็เก็บคลิปกันนะคะ วันนี้ ก็ยังไง ทีมงานนะคะ มีความ ตั้งใจนะคะ ที่จะ นำเสนอผลงาน จริงๆเลยนะคะ ก็ ขนอ้อยอยู่เต็มลำรถเลยนะคะ ก็หนุ่มบิ๊กจัมโบ้ของเรานะคะคันนี้กำลังจะ เคลื่อนตัว ไปยัง นะคะ ก็เป็นเนินสูงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ใช้โลวิ่งออกมาอยู่นะคะ พี่สวัสดีค่ะ <laughs> ก็นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูระยะนะคะกับ โอ้ เยี่ยมมาก นะคะกับระยะเนินนะคะที่ อยู่ด้านล่างนะคะกับ คันที่กำลัง ขึ้นไปนะคะ นี่ก็จะเป็นทางที่ วิ่งอ้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นเนินสูงเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ กับการ ขนหนักขนาดนี้แล้วก็ ขึ้นเนินสูงด้วยนะคะ เราเข้ามา ที่เยี่ยมเยียนลูกค้า ระยะทางก็ไกลจาก ถนนใหญ่มาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ให้สังเกตดูได้ก็จะเป็นเนินชันสูงมากนะคะ ก็เป็นเนินชันสูงระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็รถของเราก็ไต่ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ใช้โลวิ่งอยู่ใช่ไหมคะป๊า บิ๊กจัมโบ้นะคะ กับช่วงล่างของ อีซู 115 นะคะ เกียร์โตโยต้า 3L นะคะ รุ่นนี้ วันนี้เราขอลุยภาคสนามจริง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปอีกหนึ่งคลิปต่อนะคะ ที่เครนอ้อยนะคะ วันนี้เรามีเวลาเดี๋ยวเราจะ จัดเต็มจัดหนักกัน ในแบบของ อนันต์การช่างนะคะ วันนี้ขอตามติดชีวิตดาวนะคะ ป้านัน ป้านัน นี่คือเส้นทางที่พี่เขาวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทางก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ โอเค ก็กำลังจะขนไปที่เคนอ้อยน้ำหนักเที่ยวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะป๊า ประมาณ10 ตันนะคะ ที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทางเราขอนำเสนอนะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ ขนหนักขนเบา มาแบบไหนได้ทุกสภาพเลยนะคะ ขนหนักเป็นเยี่ยมค่ะ ฝากติดตามไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเนินนะคะ จากที่พี่เขาขึ้นมา บิ๊กจัมโบ้นะคะ ขอบคุณนะคะ